ฝังดด่วนกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาก่อติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากับวันที่3มกราคมปี2569ครับก็ถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับที่ให้การติดตามช่องเซนสนามของไทยเราไม่ว่าจะเป็นการรับชมการกดไลค์การกดแ like, ชร์หรืออีกหลากหลายเรื่องราวก็ขอบพระคุณมาณนะที่นี้ด้วยกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่รับชมกันอยู่ตอนนี้เอาละเดี๋ยวเรามาไล่เรียงเลยก็พูดถึงสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากันหน่อยนะครับเรียกว่ายังระอุยังไม่จบแต่ข่ตวนั้นอับปางกันทันที เพราะความแตกออกมาจากฟังก์เมนเยอะมากครับว่าฝังไในเราเนี่ยทลายยกรังแบบนี้ว่าฐานที่มั่นขมรกระเจิงไม่เห็นฝุ่นกันเลยซึ่งก็ยังรวมถึงฮุนเซนครับยังมีการเสริมกําลังอย่างต่อเนื่องเตรียมพร้อมเชิงยุทธการที่จะประทะยก3ามหรือเปล่า ก็มีรายงานเพิ่มเติมออกมาแล้วพร้อมกับสถานการณ์ทางการทูตตอนนี้ยังระอุยังร้อนแดงเช่นเดียวกันโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับก็เป็นการอัปเดตออกมาจากกองดับปฏิที่2ครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ จะหยุดยิงไปแล้วก็ตามแต่ฝั่งของเมนครับยังไม่หยุดนะยังมีการเสริมกําลังเสริมที่มั่นปรับปรุงเส้นทางยุทธวิธีโดยเฉพาะช่องสำเแต่โดนตวนภูผีสัตต์โสมและก็พนมประสิษธิสูครับเมรยังเสริมกําลังอย่างหนักและเหมือนจะเตรียมพร้อมเจอยุทธการด้วย ซึ่งเรื่องราวนี้กองทัพเบื้ครับก็รายงานออกมาอย่างเป็นอาการตั้งแต่ช่วงต้นปีกันเลยโดยก็มีการระบุนะครับว่าสถานการณ์ทั่วไปครับยังไม่มีการประทะก,กันด้วยอาวุธหรือว่าการเผชิญหน้าโดยตรงแต่ว่าฝ่ายขเขมรครับยังเสริมกําลังและก็เตรียมความพร้อมในเชิงยุทธการอย่างต่อเนื่องและเรียงมาตั้งแต่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกดนะครับในบุรีช่องสมเตโดนตัวภูบิสัตตสมพนมประสิทธิโส,สช่องตาเท้าก็ตรวจพบการเสริมกําลังของ,ของขเขมรน,นะครับเพื่อเพิ่มความพร้อมในพื้นที่ยุทธศาสตร์มากยิ่งขึ้นเพราะว่าจุดนนนีี้้ตรงเ่ถือวาป็ เลยกับโดยรอบปราสาทเขพาพรวิหารแล้วอีกจุดหนึ่งนะครับพื้นที่ปราสาทพรวิหารผามอยแดงห้วยตามมาเรียซึ่งสําคัญมากๆเราเองก็ยังรุกยึดเอาไว้ได้ไม่หมดสถานการณ์ล่าสุดนะครับก็ยังไม่พบการประทะเกิดขึ้นแต่ว่ายังมีการจัดกําลังเตรียมพร้อม เหมือนเดิมอยู่ทั้งฝ่ายไทยเราแล้วก็ฝ่ายของขเขมรเองส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ครับเป็นพื้นที่ภูมมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวพลานหิน8ก้อนก็สามารถตรวจพบการส่งกําลังบํารุงแล้วก็การบินโดนของฝ่ายขาเขมรอย่างต่อเน,นื่องอยู่นะครับดูดูครับนี่ขนาดว่า,ขาเขมรเนี่ยออกระเบียบว่าห้ามบินโดนในบริเขตช,ชายแดนนะก็ยังพบเจออยู่เหมือนเดิมก็อย่างนี่ผมคาดการเอาไว้เลยนะครับขเขมรออกมาเพื่อจะเอาไปอ้างวีทิาน,านาชาติเท่านั้นว่าเฮ้ยฉันเนี่ยระงับการบินโดนแล้วแต่สุดท้ายก็ยังทาอยู่ดีส่วนอีกหนึง่งจุดนะครั่มาต้ แต่พื้นที่ช่องจอมช่องเปลอช่องระยีปราสาทคนาและก็ปราสาทตาควายรวมไปถึงช่องกลางและยังมีปราสาทตาเมินโทมครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่พบความเคลื่อนไหวที่สําคัญแต่ข่มนก็ยังอยู่ในฐานที่มั่นเดิมโดยเฉพาะปราสาทตาเมินโทมเนี่ยเรียกว่าใกล้ชิดแนบแน่นกันเลยอีกจุดหนึ่งครับเป็นพื้นที่ จังหวัดบุรีดมา์นะครับบริเวณช่องสายตะก,กูยังไม่มีความเคลื่อนไหวที่สําคัญครับแต่เหตุการณ์ที่เราเฝ้าระวังสูงเนี่ยก็เป็นส่วนหลังของเขมรครับมีการปรับปรุงเส้นทางยุทธวิธีรองรับการส่งกําลังบํารุงโดยจอเส้นทางมุ่งสู่เนิน745ครับและก็ยอดโดมของช่องบกซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เนิน745เนี่ยเขมรก็ยังยึดเอาไว้ได้อยู่นะครับมีการส่งกาลังที่มั่นเนี่ยเต็มแนวกันเลยเพราะ mer, เขมรเ่ยอาจจะถือว่าเหลืออีกจุดเดียวที่เรายังไม่สามารถตีแตกได้ก็คือเนิน745นะครับเนื่องจากจุดพ เท้าไปมากกว่า8-9ถึง9ชั่วโมงแต่ในความเป็นจริงในเนิน7-5 5นั้นครับฝั่งอมบูชาเนี่ยก็ได้สร้างความมั่นคงแล้วก็ สานารณพื้นที่เนี่ยไปไกลเกิน1% 0 0 0ไปแล้วนะครับคือสร้างเป็นหมู่บ้านเป็นอะไรไปแล้วนะกับเนิน745แล้วจุดที่สําคัญเลยก็คือมันตียากมากด้วยเหตุผลเลยก็เส้นทางวิถีเพราะถือว่าเป็นจุดสูงข่มครับที่โดดเด่นที่สุดนะกับแนวชายแดนกรงเทพที่สงน่าจะสูงที่สุดด้วยซ้ําที่สำคัญเลยก็คือฝ่ายเขมรครับมีการตัดถนนเนี่ยเข้าถึงปากถ้ำเนิน7 4 5เป็นที่เรียบร้อยทําให้การส่งกําลังบำรุงการหมุนเวียนกาลังและก็การใช้อุปสนับสนุนะครับทำได้อย่างต่อเนื่องและก็มีประสิทธิภาพมากขึ้้้้นนนนนสสาาาากกกรรรรตตออีับเเิ75่็งง เส้นทางคมนาคมของเราเนี่ยให้ถึงบุรีให้ได้ก่อนก็คือการตัดถนนเข้าไปก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะเปลี่ยนเกมเนินเจ5ได้หรือเปล่าถ้าเกิดเปลี่ยนได้เนี่ยช่องบกก็เป็นฝั่งไทยเราคุมนะครับแต่ว่าตอนนี้กับจุดสูงคมเนี่ยขมนยังคุมได้อยู่ก็ไม่แปลกใจเลยที่ขมนจะมีการเติมกําลังเสริมกําลังและก็เหมือน ปรับเส้นทางวิธวิธีครับมุ่งสู่เนิน745มากยิ่งขึ้นและก็ยอดโดมของช่องบกเองนี่ก็เป็นการรายงานอัปเดตล่าสุดจากบริษีกองทัพที่สองนะครับยังไม่จบยังไม่สงบง่ายๆส่วนการรายงานจากแนวหน้าออกมานะครับก็พบว่า รอบ3มเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกเพราะการตรวจเจอล่าสุดเนี่ยในช่วงกลางดึกครับก็ยังไม่รู้ว่าคาเมนเอาสิ่งไหนเข้ามาเสริมบ้างเพราะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมีรถนำขบวนครับเข้ามาที่แนวชายแดนอย่างต่อเนื่องกับช่วงกลางดึกที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นหลังจากปะทะก,กันหลังจากหยุดยิงหลังจากที่เราส่งเฉลยศึก18นาให้กับคาเมรเนี่ยก็เริ่มมีการเสริมกําลังเข้ามาแล้วซึ่งสิ่งนี้เราเองก็ต้องประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะอย่าลืมว่าอาวุธคาเมนเนี่ย มีอุี่ทันสมัยเยอะมากแต่ก็โชคดีของเราที่เขมรใช้ไม่เป็นอย่างจรวดต่อต้านรถถังจากจีนครับพอเรายึดได้เนี่ยก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเขมรนั้นมีของดีมากๆแต่ว่าก็ยังใช้ไม่เป็นนะเอออันนี้มันก็ถือว่าความจานานเนี่ยก็ยังไม่มีมีแต่เงินสุดท้ายเนี่ยก็ทําอะไรไม่ได้ขนาดปืนกลนรุ่นใหม่เขมรเองก็ยังใช้ไม่เป็นเลยประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วอีกหนึ่งรายงานในบืที่ของกองทัพอริสองครับบริเวณปราสาทตาควายเนี่ยก็มีการระบุว่ารายงานเบื้องต้นนะครับได้มีการพบร่างฐานกัมพูชานเนี่ย หักพังของตัวปราสาทต,ตาควายเองเนื่องจากถูกก้อนหินขนาดใหญ่ครับร่วงหล่นลงมาทับในระหว่างการพละกันอย่างหนักในตอนที่เราเนี่ยทำลายตัวยอดของปราสาทซึ่งอันเดก็อยู่ตรงนั้นสุดท้ายหนีไม่ออกครับเฝ้าปราสาทไปเลยนี่ก็เป็นสถานการณ์ในชายแดนกรรัพที่2นะครับส่วนชายแดนกรรัพพะที่1ครับภารกิจในเช้ามืดของวันนี้ ทหารไทยเราครับก็ได้เข้าทําลายสิ่งก่อสร้างต่างๆที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วหลังจากรุกเข้ามาสร้างในแผ่นดินไทยเราเนี่ยมากกว่า40ปีนะครับก็ตลอดช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถยึดได้แล้วเนี่ยก็จะออกปรับพื้นที่ให้โล่งที่สุดที่จะทําได้เพื่อที่จะคืนแผ่นดินเนี่ยให้กับพี่น้องชาวไทยเรากันซักทีหนึ่งตู้คอนเดนเอร์เอ่ยลวดหนามเ,เมยเขมรก็เหมือนไม่กล้ามาแย้มกับพื้นที่ตรงนี้แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับพอฝั่งของขเขมรเนี่ยกลายเป็นว่ามีการถแถลงการออกมาว่าไม่ยอมรับการเปลี่ยนนนเเขตแดจาาากกกรรใช้ํลังงงซึ่่ือี ครับไม่ว่าจะเป็นโคศกรัฐบาลกัมพูชาฮุนมาเนตเอยฮุนเซนเอยเนี่ยความแตกออกมาแล้วนะครับพอเราปล่อยตัว 18. เจริญศึกออกไปกลายเป็นว่าเขมงแถลงการออกมาเลยว่ายืนยันกัมพูชาเนี่ยจะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเส้นเขตแดนใดๆที่เกิดจากการใช้กําลังอะไรก็ถือว่าเป็น,านการกระทําที่ละเมิดการแถลงการร่วมกันดูสิ่งที่เขมงทามานะครับเราก็อุตส่าห์ใจดีนะปล่อย 18. เจริญศึก กลับประเทศไปกลายเป็นฮีโร่พอปล่อยเสร็จปั๊บเนี่ยถแถลงการออกมาชัดเจนเลยว่าเฮ้ยจะไม่ยอมรับการเปลี่ยนเขตแดใดๆจากการใช้กําลังแบบนี้ก็มีนะครับที่เราเสียตาคอยไปเรายังไม่โวยวายครับเสียตัวหลายพื้นที่ก่อนหน้าน,นี้ก็ยังไม่โวยวายนะแต่เขมรออกมาตีโพยตีภายซะแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ล่าสุดเนี่ยสมรภูมิข่าวสารยังไม่จบนะครับหลังจากการหยุดยิงสื่อต่างประเทศครับก็เรียกว่า ไม่อ่านประวัติกับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเมื่อ40กว่าปีที่แล้วมีการกล่าวหาได้เราคราว,ว่ามีการยึดดินแดนของกัมพูชาโอ้โหเรื่องนี้เราก็เลยต้องออกมาถแถลงการแบบเร่งด่วนเช่นเดียวกันซึ่งก็มีการชี้แจงจากกรณีรายงานข่าวของต่างประเทศนะครับที่ระบุว่าไทยของเราเนี่ยได้ใช้กาลังยึดดินแดนของกัมพูชาและก็ห้ามชาวก,กัมพูชาเนี่ยเข้ากลับบ้านพักซึ่งเราก็ยืนยันออกไปครับว,ว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมันไม่เป็นความจริงอาจจะเอามาจากขมนก็ได้เพราะการปฏิบัติของฝ่ายไทยเราเกิดขึ้นภายในอาณาเขตของฝั่งไทยหรือว่า ใกล้พื้นที่บริเวณที่มีข้ออ้างสิทธิทับซ้อนซึ่งเราเนี่ยป้องการการเมิดอธิปไตยที่ขเขมรเนี่ยรุกรานเข้ามาและก็สามารถควบคุมสถานการณ์และลดระดับความตึงเครียดเพื่อไม่ขยายตัวได้อันนี้เป็นสิ่งที่เราตีแผ่ไปกับสื่อต่างประเทศนะครับกลายเป็นว่าเฮ้ยสถานการณ์ที่ขเขมรน,นั้นพยายามจะยัดเยียดการลุกรานให้กับไทยเราเนี่ยว่ายึดบ้านกังบูชามันก็ เออทาได้นะแล้วข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยสื่อต่างประเทศก็ไปหยิบยกมาจากขเมนด้วยนะครับเพราะขเมศตีโพยตีภพยเก่งเหลือเกินซึ่งมันก็เลยทําให้เราเนี่ยต้องเข้มข้นมากกว่านี้ครับกับเรื่องสถานการณ์ทางการทูตแล้วก็เรื่องสงครามข่าวสารคือผมเองก็อยากให้ตีแผ่ไปเลยครับว่าเราสามารถยึดบ้านหนองจานไว้ได้แล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับมันมีสิ่งที่ขเมศเนี่ยทำแบบจันไรนะครับมีทั้งเรื่องของสแกมเมอร์มีทั้งเรื่องของคอเซ็นเตอร์รวมไปถึงมีการผลิตแบงค์ปลอมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นดอนลล่าเอ่ยไม่ว่าจะ แก้วครับก็เลยกําเนิดผู้มีอิทธิพลครับอย่างเช่นมาเฟียเอย่ยลักลอบผลสินค้าเถื่อนมาหมกเก็บไว้ในหมู่บ้านแห่งนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยก่อมอ็บไม่ยอมคืนแผ่นดินให้กับไทยเราซึ่งวันนี้เนี่ยฐานไทยเราครับยึดคืนแผ่นดินมาได้ไม่ว่าจะเป็นว่าหนองจานก็ได้แล้ว หนองยาแก้วก็ได้แล้วครับเจอแบงก์ปลอมเพียบทั้งเงินบาทและก็เงินดอลลาร์ของสหรัฐอเมริกาเลยไทยของเราก็ถือว่ายังเปิดกว้างในการให้ข้อมูลและก็ข้อเท็จจริงและหลักฐานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับเพื่อเรามีหลักฐานแหละแต่ว่าเรายังไม่ได้มีการตีโพยตีภายไปเหมือนกับเขมรนะครับที่ตีโพยตีภายเก่งเหลือเกินแต่ว่าสิ่งที่ต้องเรามาระวังที่สุดครับก็คือการเสริมกําลังตามแนวชายแดยนที่เราจะไปเชื่อใจฮุนเซนไม่ได้นะครับก็เห็นผ่านตาอยู่แวบๆนะว่าฮุนเซนเนี่ยได้ไปที่ประเทศพม่าแล้วนะครับเหมือนจะเป พม่าเนี่ยก็ยังพึ่งไทยอยู่มากเหลือเกินฮุนเจนก็ดูเหมือนกระอักกระอวนใจเหมือนกันนะครับที่ไปที่ไหนเนี่ยเขาก็ต้อนรับไม่ดีเท่ากับไทยคุณผ,ผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจากัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอป,ปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t r e a m i n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบพ่ว่าครบจบในที่เดียวโดยเราเองก็ยังคงต้องติดตามและอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องกับปนะืดดี้แนวชายแดนณขณะ นีน้่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดที่นํามาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันและคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดกูจะหนักจะเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าอัปเดตคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย